สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่แสบครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับผมขออนุญาตเรียกเฮียชูแล้วกันนะครับ เรียกประจำนะฮะแล้วผมถามนิดนึง ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่ผมรายงานไปเมื่อกี้เนี่ย ถือว่าถือว่าพอใจหรือเปล่าสำหรับในฝั่งของ NER เอง
ครับ ก็เป็นผลผลประกอบการที่เป็น New High ของบริษัท ตั้งแต่ตั้งบริษัทมา quarter นี้คือดีที่สุด
เออมันเกิด
นะครับทั้งยอดขายที่เป็นตัน ยอดขายที่เป็นบาท
อืม
ยอดกำไรที่ทำได้
อืม
นะครับ ทุกอย่างมาค่อนข้างครบถ้วนทั้งสามองค์ประกอบ
นั่นน่ะสิผมถามมันมันเกิดจากอะไรครับเอาเอาในช่วงในของไตรมาสหนึ่งก่อนเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเห็นภาพ
ไตรมาสหนึ่งนี้มันเป็นภาพมาจากไตรมาสสามกับไตรมาสสี่ในปีที่แล้ว
อืม
ซึ่งเป็นช่วงที่ราคายางในประเทศไทยไม่ค่อยแพง
ครับ
ถ้าถ้าทุกท่านจำได้ในช่วงกลางปีที่แล้วมันมีเรื่องยาง อี ยู ดี อาร์ มันดันราคายางขึ้น
อืม
มันทำให้ราคายาง non อี ยู ดี อาร์ ขึ้นตามไปด้วย แต่ในขณะเดียวกันพอ อี ยู ดี อาร์ มันถูกประกาศแล้วว่าจะถูก ชะลอการสั่งซื้อ มันยาง non อี ยู ดี อาร์ ราคามันก็ไม่ได้ก็ยังไม่ลงตาม แต่ว่าวัตถุดิบในประเทศมันลง
อ๋อ
เราเองซึ่ง matching ราคาไว้ตั้งแต่เดือน quarter สี่ในปีที่แล้ว แล้วมาส่ง quarter หนึ่งปีนี้ ก็เลยค่อนข้างได้รับอานิสงส์ค่อนข้างดี
โอ้ครับผมกระโดดขึ้นเยอะเลยนะ
นะครับ
ทั้งรายได้ทั้งกำไรสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็
ใช่ครับ
ส่วนกำไรนี่หกร้อยกว่าล้านนี่คือ new high แหละนะครับแต่ว่ามันก็เกิดจากปริมาณ
ครับ
การขายที่เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับเฮียชู
ใช่ครับ มันมาจากการขายที่เพิ่มขึ้นด้วย คือในปีที่แล้วเรามีการปรับขยายโรงงานในการปรับปรุงเครื่องจักร
อืม
ก็ได้ยอดผลิตมาอีกประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ มันทำให้เราขยายกำลังการผลิต แล้วก็ขยายวอลุ่มการขายได้
อืม
นะครับ ก็เลยค่อนข้างค่อนข้างประจวบเหมาะพอดี
ครับทีนี้ผมต้อง
นะครับแล้วปลายปีที่แล้วสินค้าที่เป็นวัตถุดิบมันเริ่มออกมาได้ดีแล้ว เพราะฝนเริ่มตกต้องตามฤดูกาล
ปริมาณสินค้ามาเยอะนะฮะ ต้นทุนถือว่าไม่ได้สูงก็ต่ำนั่นแหละนะครับแล้วก็ในส่วนของราคาขายสูงคำถาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันจะเป็นแบบนี้ไปอีกได้ไหมในช่วงของไตรมาสสองครับ
เอ่อไตรมาสสองยังได้รับอานิสงส์ในช่วงนั้นอยู่
อืม
คือคือ NER เนี่ยเป็นคนที่ขายของล่วงหน้าห้าเดือน โดยที่สต็อกสินค้าเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเรามีสินค้าเดิมที่มีต้นทุนเดิมอยู่ในโกดังของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราขายไว้อะมันจะมีผลล่วงหน้าประมาณสักสี่เดือนถึงห้าเดือน
อืมครับ
นะครับ ตอนนี้มันผ่านไปแล้วสามเดือนในในไตรมาสหนึ่ง
อ๋อ ครับผม
นะครับ ก็ไตรมาสสองสำหรับของ NER เองก็ยังน่าจะมีมีผลต่อเนื่องมา นะครับ จากไตรมาสสี่แล้วก็ต้นต้นไตรมาสหนึ่ง
ครับ พี่ชูผมผมผมถามอย่างนี้ ในเชิงของ demand วันนี้เนี่ยในเชิงของสถานการณ์ demand เป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาไตรมาสหนึ่งก็ขายเพิ่มมาโดยตลอด เอาละได้เรื่องของราคาได้เรื่องของตัวของอต้นทุนที่มันลดลงมันทำให้ผลประกอบการมันดี แต่ในเชิงของ demand ถามตรงๆแหละว่ามันเป็นยังไง
demand สะดุดไปเดือนหนึ่ง หลังจากสองเมษามาเนี่ยสะดุดไปเดือนหนึ่ง
อืม
นะครับ หลังจากที่มีการประกาศประกาศของของประธานาธิบดีทรัมป์เมื่อสองเมษาใช่ไหมครับ ทั้งขึ้นภาษีจีนขึ้นภาษีของทุกๆคนในโลกนี้
ครับ อืม
ก็ทุกอย่างก็นิ่งนิ่งไปอยู่พักหนึ่งประมาณสักเดือนหนึ่งได้ ประกอบกับในเดือนเมษาเนี่ยวันหยุดบ้านเรามันเยอะ ก็เลยก็เลยเหมือนกับทุกคนไม่มีงานทำในวันนั้น ค้าขายได้บ้าง <laughs> แต่ว่าวันหยุดเยอะด้วย
ครับ
เกษตรกรก็หยุดการซื้อขายมันเลยน้อยลง พอหมดเมษามาทุกอย่างมาเริ่มทุกคนเริ่มจับประเด็นได้
อ่า
เริ่มมีการยืดอายุออกไป เก้าสิบ วันให้ทุกๆบริษัททุกๆเจ้าทุกๆประเทศใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็เลยมีความคึกคักมากขึ้น
อ๋อครับ
นะครับ แล้วยิ่งจีนถูก ถูกอเมริกาคุยกันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วบอกว่าโอเคเลื่อนให้จีนไป เก้าสิบ วันอีก แล้วลดภาษีกันลงมา จากร้อยกว่าลงมาเลยอยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ เป็นการลดแลกแจกแถมกันพอสมควรในรอบนี้ นะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะมีอานิสงส์ตรงนี้เข้ามา มีการซื้อขายที่ที่ ลูกค้าเริ่มเริ่มมีการถามถามซื้อขายเข้ามามากขึ้นในช่วงอาทิตย์นี้
ครับครับ
นะครับ แต่ว่าราคายังไม่ได้วิ่งสักเท่าไหร่
อ่ะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตถามอย่างนี้ คือมันแยกเป็นสองประเด็น ณ วันนี้เนี่ยตลาดเขาเขาเขาก็มองภาพกันว่า
ครับ
สถานการณ์ของสหรัฐกับจีนเนี่ยตกลงว่าจะถาวรหรือว่าจะชั่วคราวที่จูบปากกันใน ช่วงที่ผ่านมานะครับ ผมผมขอถามอย่างนี้ก่อน เอาแบบกรณีร้ายก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปกรณีดีนะ ถ้ากรณีร้ายสหรัฐกับจีนดีลกันไม่ได้
ครับ
ภาษีกลับขึ้นมาเหมือนเดิม ธุรกิจยางโดนผลกระทบไหม
โดนครับ
ครับ มากน้อยแค่ไหนฮะ
ยังไงก็โดน คือโดนแต่ว่าจะจะโดนไม่เยอะเท่าเท่าบางเท่าบางธุรกิจ
อืม
คือธุรกิจยางเนี่ยมันมันต่อเนื่องกับยานยนต์ โอเครถรถของจีนที่ไปที่ไปอเมริกาก็ถูกถูกภาษีร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะเขาไม่ส่งไปแน่นอน
อืม
เพราะมันส่งไปไม่ได้แน่ๆ แต่ขณะเดียวกันจีนไปทำตลาดยุโรปตลาดแอฟริกาไว้แม้กระทั่งตลาดอาเซียนเองก็ทำไว้เยอะ
ครับ
ตรงนี้ยังเป็นข้อดีของจีน และสิ่งที่ทุกคนเจาะจีนไม่ได้คือตลาดในประเทศ
อืมครับ
ถ้าถ้าถ้าเทียบว่าอเมริกามีเงินจริงมีเงินมีมี คนคนอเมริกามีประมาณสักเต็มที่ก็สองร้อยห้าสิบล้าน แต่คนที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้แอฟริกาอาเซียนแล้วก็จีน
อืม
คนที่ผมว่าเกือบเกือบครึ่งโลกแล้วประมาณ สามพัน ล้านได้
อืมอ๋อ
นะครับโอเคแต่คน สามพัน ล้านนี้อาจจะมีเงินในกระเป๋าไม่ไม่มากเท่าคนอเมริกา แต่ก็เป็นตลาดหนึ่งที่ทุกคนจะจะหันกลับมาใช้รถจีนที่มีต้นทุนถูก
อืมครับครับ
นะครับผมผมมองว่าตลาดยังยังไปได้ครับ
อ่าคือในเชิงของจีนยังมีศักยภาพการแข่งขันแหละถ้าสมมติว่าเข้าอเมริกาไม่ได้เขาก็มีศักยภาพในการที่จะไปประเทศอื่นๆแล้วก็มีประชากรที่เยอะขึ้นนั่นคือมุมมองในเชิงของเลวร้ายที่สุดแต่ถ้ามุมมองในเชิงนี้แหละ
ใช่ ใช่ครับ
ในเชิงดี สหรัฐกับจีนเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยแหละนะฮะ จีนให้สามสิบเปอร์เซ็นต์สหรัฐสิบเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นยังไง
คือคือเท่าที่ผมอ่านดูลึกๆข้างในมันเนี่ย คำว่าเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประเทศไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้บอกว่าของที่เคยเสียอยู่ ยี่สิบ แล้วกลายเป็น ห้าสิบหก
อืม
มันคือของอัตราเฉลี่ย
อ๋อครับ
นะครับถูกต้องไหมครับมันใช้อัตราเฉลี่ยเพราะอเมริกาใช้วิธีคิดแบบนั้น
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้ว ที่ทุกคนไม่ไม่ได้มองคือ ล้อยางรถยนต์เนี่ยมันเคยณวันนี้เราจ่ายอยู่ยี่สิบห้าแล้วครับเราจ่ายสูงมานานแล้ว
อ๋อครับ
เราจะกระทบจากนี้ไปน้อยมาก
เออ ก็คือเพดานใกล้เพดานละครับ
แต่ว่าแต่ว่าเรา ช่วงอ่าช่วงช่วงนี้อ่ะถ้าประเทศไทยอ่ะยอดสามตัวเลขสามสิบหกมันมันมันเป็นน้ำเชี่ยวเราก็เลยไม่อยากที่จะคุยออกไปว่าจริงๆเราจ่ายอยู่ยี่สิบห้ามานานแล้ว
ครับ ถ้าโอ้ถ้าลดได้เฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเป็นเป็นผลดีหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับพิกัดภาษี
ก็ ไม่ไม่ไม่สิบเปอร์เซ็นต์เราเราก็ไม่ได้รับอานิสงส์ตรงนั้น
เออครับใช่
ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าเอาสามสิบหกมาลบให้เราแล้วแล้วเราเหลือศูนย์ไม่ใช่
อืมครับโอเคเพราะเพราะฉะนั้นในฝั่งของจีนก็
นะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเขาก็จะขายรถได้ตามปกตินั่นแหละ ก็ส่งไปอเมริกาได้ตามปกติเราก็ส่งยางตามปกติแต่ถ้าเกิดว่าในส่วนของไทยเองเราก็ส่งไปที่อเมริกาเหมือนกันถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ครับผมเยอะไหม
ประเทศไทยส่งยางไปอเมริกาไม่ได้เยอะมากนะครับประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ผลิตแค่นั้นเอง
ครับผมแล้วภาษีถ้าเกิดว่าโดน
นะครับ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จริงๆแล้วคุณชูก็บอกว่าไม่ได้กระทบอะไรมากเพราะเราโดนไปยี่สิบห้าแล้วก็ใกล้ใกล้ข้างบนแล้วถูกไหม
อ่า ณวันนี้เราจ่ายอยู่ยี่สิบห้าอยู่แล้ว
ครับครับครับแต่ถ้าเกิดว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เก็บภาษีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือเราจะไปหวัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่านั้นอาจจะลำบากเพราะดูจากท่าทีของทรัมป์แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ก็ก็การส่งออกก็เป็นไปตามปกติเราก็จ่ายยี่สิบห้าเข้าไปเหมือนเดิม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นโดยโดยภาพแบบนี้เนี่ย
ก็เป็นเป็น ครับ
ถ้าถามแนวโน้ม <laughs> ราคายางมันจะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับ
คือราคายาง demand supply ยังคงมีความสำคัญ นะครับ ต้องยอมรับว่า demand เกิดจากความตกใจ จริงๆแล้ว supply ยางในตลาดโลกไม่ได้เยอะขึ้น
อืม
ในรอบสิบปีมานี้มีแค่ประเทศโกดีวัวที่มียางเพิ่มขึ้นมาในตลาดโลกประมาณสักไม่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่มีในโลกนี้ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกินขึ้นมาจากโกดีวัวไม่ได้มีนัยสำคัญในรอบสิบปีที่ผ่านมา
อืม
จากสถิติสถิติเดิมของตลาดโลก การใช้ยางจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสอง ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปี
อืม
นะครับจริงๆแล้วมันต้องมียางเพิ่มขึ้นมา
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโกดีวัวเพิ่มมาให้เราแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
จริงๆ demand supply มันไม่ค่อยเท่ากัน supply มันยังไม่ไม่พร้อมตาม demand ที่โตขึ้นมา
ครับ
ถึงตลาดโลกจะซบเซาก็ช่าง
อืม
แต่ว่าในรอบนี้มันเกิดความ panic ในเรื่องของการซื้อขายในเรื่องของข่าวสาร
อืม
นะครับ ทุกอย่างมันก็เลยตีเหมารวมไปหมด
อืม ครับ แล้วกำลังกำลังกำลังจะสื่อสารว่า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับ demand คือ supply ไม่ขึ้นไม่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 ค่อยขึ้นอยู่แล้ว ทุกอย่างขึ้นอยู่กับ
ครับ
demand ถ้าสมมุติว่า demand ความต้องการในโลกมันเติบปรับตัวเติบโตราคายาง
ใช่
เป็นทิศทางขึ้นชัดเจน
มันคือมันมันขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าของผู้บริโภคด้วย อันนี้อันนี้ต้องยอมรับว่าสินค้าที่เราขายอยู่ก็มีพวกรถพวกอะไร ซึ่งซึ่งซึ่งบางทีมันใช้ใช้เงินก้อนใหญ่ในการซื้อ
อืม
แต่ถามว่ามันมีความสำคัญในการทำงานไหม มันมีความสำคัญในการดำรงชีวิตไหม มันยังมันยังคงมีอยู่มีอยู่อย่างแน่นอน
ครับครับครับ
นะครับ
อ่ะนะฮะในเชิงของ แนวโน้มต่างๆการขยายตลาดต่างๆคุณคุณชูช่วยช่วยวาดภาพนิดนึงอย่างเงี้ยพอสถานการณ์มันเกิดขึ้นมาในความกังวลเรื่องของสงครามการค้าโลกในฝั่งของเราเองเราเดินหน้าในการขยายกำลังการผลิตไหมหรือว่าดูประมาณนี้ก่อนหรือแม้แต่กระทั่งการขยายตลาดเราเราทำยังไงอยากให้คุณชูอธิบายภาพให้ฟังฮะ
เอ่อถ้าถ้าในช่วงก่อน สอง เมษายนเนี่ยเราประกาศชัดเจนว่าเราสร้างโรงงานแห่งที่สาม
อืม
กำลังการผลิตอีก สามแสนสองหมื่น ตัน แต่ว่าตอนนี้เราชะลอ
กลับ
นะครับด้วยเพื่อความชัวร์เราขอชะลอฟังทุกอย่างให้จบดีๆเราถึงจะสร้าง
อืม
แต่ขณะเดียวกันเรื่องตลาดเราก็ไม่ได้หยุดนิ่ง
ครับ
นะครับ เรามีการพูฟจากโรงงานจากอินเดียในรอบครึ่งปีแรกเนี้ยในรอบสี่เดือนแรกนี้เราพูฟผ่านมาแล้วสามโรงงาน
อืม
จากลูกค้าอินเดียโดยโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นตลาดที่เรามองว่ามันคืออนาคตอีกตลาดหนึ่ง
อืม
นะครับเป็นตลาดตลาดที่เข้ายาก
ครับ
เนื่องจากอินเดียมียางที่อยู่ในประเทศของเขา แล้วก็ในประเทศบริวารของเขาอยู่ประมาณสักปีหนึ่งเกือบเกือบล้านตัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะซื้อยางจากพวกเราเขาจะต้องใช้หนึ่งล้านตันนั้นให้หมดก่อน
ครับ
นะครับ ก็ก็แต่ว่าเรามีพุบตลาดอินเดียเอาไว้นะครับ ซึ่งปัจจุบันตัวเลขตลาดอินเดียเราขึ้นมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ
อืม
นะครับ
แสดงว่าก็เอาคุณภาพไปเจาะนั่นแหละนะครับก็
ใช่ครับ
ก็ก็ได้ก็ได้มาแล้วแล้วก็จะจะเดินหน้าขยายตลาดอินเดียเพิ่มเติมถูกไหม
เอ่อณวันนี้ตลาดจีนเรามองว่าเราทำไว้ค่อนข้างดีแล้วนะครับปัจจุบัน
ครับ
NER กับตลาดจีนนี่ถือว่าผูกติดกันหมดแล้วตอนนี้ทุกคนมองว่า NER คือจีนไปละ
ครับผมผม
แต่ก็โอเคนะครับแต่ว่าตลาดอินเดียเป็นตลาดหนึ่งที่เราคิดว่าเราเราสามารถเจาะได้เจาะเพิ่มได้
เออ ครับครับคุณ
อันนั้นคือส่วนที่เราจะขยายโรงงานจะมารองรับตรงนั้นด้วย
ครับคุณชูช่วยวาดภาพให้ฟังนิดหนึ่งสิเมื่อกี้ก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าตลาดจีนก็ถือว่าเป็นตลาดหลักอยู่แล้ววันนี้สัดส่วนแต่ละประเทศมันเป็นยังไงบ้างอะครับ
ถ้านับตามชื่อลูกค้าไม่นับตามประเทศ
ครับ
นะครับเรามีลูกค้าจีนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคก็คือมีอยู่ทั้งไทยด้วยแหละแล้วก็อยู่ทั้งจีนด้วยแหละเพราะฉะนั้นก็ก็อยู่ตามนั้นไม่นับประเทศครับ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับจีนที่เป็นไทยจีนที่เป็นอ่า จีนเอง หรือว่าหรือว่าจีนที่อยู่ที่สิงคโปร์บางคนที่เป็น trader อยู่สิงคโปร์ก็เป็นจีนเหมือนกัน
อืมครับ
นะครับแต่ว่าส่วนอื่นก็ยังมีมีลูกค้าอื่นทั่วๆไป
อืม
นะครับยุโรปเองก็มีบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะมาก และที่เพิ่มมาอย่างมีนัยสำคัญก็คืออินเดีย
อ่าครับผม
ครับ
ในส่วนของเป้าหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวของอ่ากำลังการผลิตในปีนี้ยอดขายในปีนี้ต่างๆเป็นยังไงบ้างครับคุณชูครับยังคงเดิมอยู่ใช่หรือไม่อย่างไรหรือต้องปรับอะไรใดๆไหม
ณวันนี้นะครับณวันนี้ยังคงเดิมแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะยังคงเดิมได้ คืออย่างนี้ณวันนี้ตัวเลขณวันนี้ที่เราคุยกันอยู่นี่คือเดือนพฤษภากลางเดือนแล้วเกือบหมดครึ่งปีละ
ครับ
ด้วยวิธีการทำงานของเราตอนนี้เราสามารถเราตอนนี้เราขายของเพื่อส่งมอบเดือนเก้าเดือนสิบไปละ
อ่า
อีกประมาณสามเดือนเราปิดยอดปีนี้แล้ว
เป็นยังไง
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมมีมีตัวเลขในใจผมละผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมผมไม่ไม่มีปัญหา ที่จะทำตามเป้าไม่ได้หรือถ้า worst case ก็อาจจะตักลงลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ยังสามารถที่จะไปเติบโตได้ คนมักโฟกัส margin คุณชู
อ่าอย่างนี้แล้วกัน
อืม
margin ไม่กล้าพูด
ครับ
เป้า ห้าแสน ตัน ยอด สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทเนี่ย นะครับยังมีความมั่นใจอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือไว้เปอร์เซ็นต์หนึ่งให้ผมถอยแล้วกัน
โอเคโอเคก็แสดงว่าเราก็เห็นภาพแล้วคือยางมันขายไปก่อนอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นก็อย่างที่คุณชูวิทย์บอกชัดเจนนะครับว่าสถานการณ์ของ
ใช่ใช่
NER ณวันนี้ยังคงใช้ได้อยู่ โอ้กำไรมันเพิ่มขึ้น แนวโน้ม
ครับ
วิธีคิดในการปันผลยังเหมือนเดิมไหมฮะเพราะเราถือว่าเป็นหุ้นปันผลสูง
ก็ก็ยังยังเหมือนเดิมครับยังยังไม่กล้าเปลี่ยนแปลงนะครับหนึ่งแหละผมก็ยังถือหุ้นใหญ่อยู่ก็ยังครอบครัวก็ยังใช้เงินปันผลในการดำรงชีวิตอยู่
ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็คงยังไม่มีนโยบายนะฮะ
อ่ะ ขอถามเชิงต้นทุนอีกอันหนึ่งคือพูดถึง NER ปุ๊บเนี่ยพอเวลาเราเรารู้ว่า NER ก็ใช้เม็ดเงินอาจจะกู้จากธนาคารบ้างในการที่จะจับยาง matching ชิ่งกันนะครับ ทิศทางดอกเบี้ยกำลังขาลงครับได้ประโยชน์ไหม
ถ้าลงถ้าดอกเบี้ยลงได้ได้ประโยชน์แน่นอนครับ เพราะเนอใช้วงเงินกู้เยอะ
อ่า ครับ
นะครับอันนี้ไม่พูดอย่างไม่อายว่าใช้วงเงินกู้เยอะครับ
อ่าครับผม
ทั้งทั้งออกหุ้นกู้ทั้งกู้ธนาคาร
<laughs> เพราะฉะนั้นทิศทางดอกเบี้ยขาลงเอาอย่างเงี้ยแบงก์กำลังจะลดดอกเบี้ยกัน ก็จะได้ประโยชน์กับเราด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ก็แต่ว่าตัวหุ้นกู้มันถูกฟิกดอกเบี้ยไปแล้วก็คงคงลดอะไรไม่ได้ยกเว้นออกออกออกหุ้นกู้รอบใหม่แค่นั้น
ครับผมอ่ะนะฮะฝากนักลงทุนสักหน่อยครับคุณชูครับว่าสถานการณ์ของ NER ยังไปได้ในปีนี้หรือไม่อย่างไรเชิญครับ
ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุน NER มาตลอดนะครับหุ้นจะขึ้นจะลงชื่อทุกท่านทุกท่าน ส่วนใหญ่ยังอยู่กับ NER เหมือนเดิมอาจจะมีขายทำกำไรบ้างอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
แต่ส่วนหนึ่งขอให้มอง NER เป็นหุ้นปันผลนะครับเราเองพยายามที่จะทำงานทุกอย่างในบางครั้งราคาหุ้นอาจจะไม่ไม่โดนใจ
อืม
นะครับ พี อี ต่ำเหลือต่ำแต่ว่าถ้ามานับปันผลแล้วทุกคนจะมีความสบายใจแล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขได้
ครับ
นะครับ ยังไงขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณชูครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม คุณชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์นะครับก็ชัดเจนแหละฮะคุณผู้ชมฮะเวลาคนพูดถึง NER ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เขาจะมองกันนั่นก็คือว่าเป็นหุ้นที่ปันผลยิวค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็สิ่งที่ทำตามมาได้ตลอดนั่นก็คือสถานการณ์ของผลประกอบการ ไตรมาสหนึ่งกำไรดีนะครับแล้วก็ไตรมาสสองยังคงรับอานิสงส์อย่างต่อเนื่องนะครับนั่นคือคำตอบของคุณชูวิทย์จึงธน